ครับ สวัสดีครับ อ่า อันนี้ เป็นต้นใบกวักมรกตนะครับ เราดึงหาใบสวยๆมาแล้วก็มาปักในแก้วเนี่ยฮะ แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณเดือนครึ่ง เดี๋ยวก็จะมีรากออกมาครับ เพาะกวักมรกต แล้วก็เอาถุงคลุมแก้วซะหน่อย เพื่อลดการคายน้ำอ่า ถ้าเกิดเราแช่มีรากแล้ว เราก็เอามาลงดินเลยฮะ ลงดิน แล้วก็จะแทงต้นใหม่ออกมา เพาะง่ายครับ กวักมรกต ปลูกแล้วเฮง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 ครับ สวัสดีครับ